ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง ARM rangers นะครับผม เข้าเกมมานะครับ ก็ผมจบลีกท้องหนึ่งนะครับ ก็ได้รับเพชรมาหนึ่งร้อยเพชรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาเกียร์กันนะครับ เออ มีอยู่สองร้อย รูบี้นะครับ ก็ทีมผมก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ตัวเจสสิก้านะครับธาตุน้ำมาแล้วนะครับ ก็ยังไม่ปั้นนะ เพราะว่าได้ตัวมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อย่างเช่น วงดุริยางค์ก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็มีบาบาว แล้วก็มีน้องอันนี้ด้วยนะครับ เอลลี่ ตอนนี้ทีมผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ใส่เกียร์ก็มีเกียร์ประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะ วันนี้ก็จะมาเปิดเกียร์นะครับ มาดูซิว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะ ทุกเห็นคนเปิดได้เยอะมากนะ เกียร์ชิ้นนี้เนี่ย เนี่ยครับคาถาเวท เวทมนต์นะครับ แล้วก็มีดังโง่ด้วยนะครับ ก็มีคนเปิดได้อยู่นะ ผมเห็น ถ้าผมไม่ได้ผมก็ขอแบบพวกหกดาวอย่างเงี้ย เนี่ย พวกเนี้ย ชิ้น อ่า ชิ้นโจมตีผมยังไม่มีเลยนะครับ ก็มีแต่โล่รัศมีจันทรานะครับ ก็ได้มาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนตัวละครผมว่าผมจะไม่เปิดแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ตั๋วกาชาหมดแล้วนะครับ จากร้อยกว่าใบนะหมดเกลี้ยงไปเลยนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูย้อนได้นะครับผมนะ แต่เราก็ได้ตัวนี้มาแทนนะ ผู้กำกับนะครับ บอส มา มันถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องมาละลายรูบี้นะครับ โอเค เราจะยกเลิกไปประมาณสักเจ็ด ก็อยากได้นะ มาหน่อยเถอะ มันเปิดเวลาใครเวลามันนะครับ ผมผมก็เวลาตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนนะ เจ็ดดาว โอ้โห ค้อนมา ค่ากากด้วย มาได้ไหม ห้าดาว อย่าอย่าหวังสูง โอ้โห อุ้ย ห้าดาว เยอะจัง โอ้โห เรียบร้อย เละไป โอ้โห เปิดเวลานี้ก็ไม่ดีเลยนะ ไอดีผมก็เกลือนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร สายฟรีเราก็จะสู้ต่อไปนะครับ เปิดกบเล่นหน่อยละกัน เผื่อมา อ่า มาหนึ่งตัว โอเค เอ่อ จะปั้นมูลดุริยางค์เลยดีกว่า เรามีกบเท่าไหร่เอ่ย สาม ห้า หก เจ็ดตัวนะครับ ก็ยัดเข้าไป นะเข้าไป โอเค มวลดุริยางค์นะครับ ก็ ผมก็สามารถทำเป็นอันต้าได้แล้วนะครับ ก็ไปเลย ไม่รีรอนะครับ โอ้โห เราก็ไม่ได้เกียร์นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเป็นสายฟรีเราก็สู้ต่อไปนะ ทุกคน อืม อ่ะ เพิ่มเลเวลให้มันหน่อยละกัน ตอนนี้ผมก็ไปเก็บ เอ่อ พวกเป็น พี ร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้แต่ไอ้พวกบาดัมนะครับ มาเยอะมากเลยนะ ผมก็ไปขายบ้าง เอาไปกินบ้างนะครับ เพราะว่ามันเยอะ ได้จำนวนเยอะนะครับ อ่ะ มูลดุริยางค์ผมก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไม่แม็กนะครับ เลือดตอนนี้ก็ประมาณ สิบหก ล้านนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ เยอะเยอะเยอะ โอเคนะครับ ก็ไปตี พี วี พี สักตาดีกว่าไป แก้หน่อย อาจจะเจอตึงเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาคนเก่งๆก็ตกลงมา อยู่ประมาณ เอ่อ ทองหรือไม่ก็เงินเหมือนผมนะครับ ก็อาจจะรีไปจำนวนเยอะสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็ ทุกวันนี้มันก็มีแต่คนตึงๆแล้วนะ อ่ะ ก็ โอ้โห รีไป รีไปครับ อ่ะ เจอทีมตีแล้วนะ ตอนนี้เขาก็ปั้นโอลิเวอร์แม็กกับบากิเหมือนผมเลยนะครับ คล้ายๆเลยนะ แต่เขาได้ตัวนี้มานะครับ บาวจักรพรรดิล็อกนะครับ ผมก็ไม่ได้นะ เออ โคตรอยากได้นะ มันเป็นตัวโคตรโหดนะครับ ไม่เป็นไร เราไม่ได้เราก็สู้ต่อไปนะ เราก็รอเดือน เอ่อ เดือนหน้านะครับ เดือนตุลานะ ก็เป็นโคลโบนะครับ ก็คำใบ้ก็มาแล้วแหละ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับ ก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ขอให้มาแล้วเป็นตัวที่เก่ง อ่ะ เป็นตัวที่เก่งนะครับ ที่มีความสามารถแบบ เออ แบบโอเค แบบเวอร์วังนะ เออ ก็ขอประมาณนั้นก็พอละ ไม่ต้องขอเยอะ ไม่ต้องหวังสูงนะครับ โอเค ทีมนี้สบายนะครับ อ่ะ ต่อยไป โอลิเวอร์ เออ โอเค ชนะนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็อยากให้ทุกคน เอ่อ ระมัดระวังเรื่องเป็นไข้ด้วยนะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ ให้ดีๆด้วยล่ะ เดี๋ยวไข้มันจะกินซะก่อนนะครับ <laughs> พูดซะน่ากลัวเลยกินเลยเหรอ อ่ะ เรามีอันนี้ก็อยากได้ตัวกาชานะครับ มาหน่อยได้ไหม มาหน่อย ตั๋วกาชาสามใบ โอ้โห ขนนกนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขนนกมา สองร้อย สามร้อย แล้วก็สี่ร้อยแล้วนะครับ คือ ตานี้แจกแต่ขนนะครับ ขนนกเพียบนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ อีกจำนวนไม่กี่คนแล้วนะครับ ก็ถึงร้อยซับแล้วนะ ARM rangers ก็จะก้าวข้ามไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็อยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เยอะๆเลยนะครับ ก็ยิ่งดีเลยนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ